กับผมในรายการชาวบ้านโชว์ ไอ้เหี้ยมึงมาผิดรายการแล้วเนี่ย เออกูมาผิดรายการ แล้วก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ใน SATUN TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างจรวดแบบง่ายๆไม่ต้องยากเหมือนในนู้น ใช่ไหมวะ มันก็ดัดแปลงมาจากรถเหมือนเดิมนะผมบอกแล้วผมเป็นคนคิดสร้างสรรค์บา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  อย่างแรกคุณก็ต้องเปลี่ยนพิตัน แล้วก็ พิตันตอนนี้พิตันแบบติดกาว ถ้าพูดผิดก็บอกอะไรแล้วก็ไอตัวยิงเนี่ยอืม ลูกไฟ เอามากี่ลูกก็ได้แล้วแต่คุณจะใส่ไปเท่าไหร่ ฮะไฟแช็กไม่ต้องนะครับในตอนนี้ โตดีดี บ้านพัง เดี๋ยวผมเอาสลาม สลามเนี่ยเป็นเป็นตัวยึดของหลัก ยู เอฟ โอ กิกากาบูเล ไปก็ อืม แค่นี้มั้ง เดี๋ยวท่านมาทำกันดูกัน อะไรเนี่ย โอ้โห เสียงเพลงในเกมมาครับตอนนี้ ทำขึ้นมา สี่ก็ได้ ห้าก็ได้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ใช่ แต่ทำตามนะอะไรเงี้ยไอปิด แล้วก็ เอออย่างนี้นะครับอืม ตอนนี้ลองดูจ้องเทียนดี อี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 หาเตีย ตีเออนะผมลืมไป สิ่งที่สำคัญไม่นั้นมันก็ขยับไม่ได้ไอ้นี่นะ มันยึดของลูกไฟด้วยอืม จริงเหรอจริงดิ แต่ไม่จริงล่ะ ตบไปได้ฟรีๆ กูไม่เติบ เออใจก็มึงไม่ตบกูเลย แต่ถ้าคุณอยากเอาให้มันดีขึ้นคุณก็ทำแบบนี้นะ ก็เอาไอ้นี่อย่างนี้นะ แต่ของผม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 จะไม่ทำผมว่ามันไม่เฟี้ยว แต่มันก็เฟี้ยวนะ เอ้ยผิดอัน คุณทุบไปนี้ไป สองเล็กที่มันเล็ก เดี๋ยวกดตรงตรงนี้นิดหนึ่ง อือฮะอือฮะ ไม่ตัดต่อดีป่ะ พี่สิกรอนพี่ โอ้โห อือ แต่ว่าผมทำผิดด้าน ถ้าผมลืมบอกไปเราต้องตามท่าเดียวกับไอ้นี้นะ ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อย่างนี้เออแล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ หน้าทำอย่างนี้นะ
หนักยายมันแกล้งไงนวลก่อนนวลก่อนแกล้งอยู่เลย
อย่างนี้
อย่าดึงอย่าดึงอย่ารัว อย่าดึงรัว
สักเท่านี้นะ
ให้น้ำละลายก่อน
เลือกอย่าง บล็อกออบซิเดียน
แต่ก็เดี๋ยวแม่ตกนะ
เดี๋ยวถามว่ามาทำอะไร ก็เหมือนกันนะครับตามแบบ จรวดจะปล่อยไปดวงดาวอืมแต่ยังไงมันก็ต้องหยุดในเมื่อสองร้อยยี่สิบบล็อกข้างบนข้างหน้า ข้างบน เรียกว่าอะไร เออเออเออ ตรงนี้คุณก็เปลี่ยนเป็นสวิตช์ ถ้าคุณอยากทำแบบ หนึ่งสองสามอืม อือฮึ อ่าฮะ ได้อย่างนี้แล้วก็ ลบตรงนี้ออก แล้วสร้างทำไมวะ ถ้ามันปาขึ้นยึดก๊อก ถ้ามันไม่ปาชายโยหิว เข้าใจไหมครับไม่เข้าใจครับ เอาแล้วไงกูบอกทำไม ทำเล่นเล่น
ลาแบบกูเลยนะ
กูไม่ให้เล่น
เอาฟังมา
กูเรื่องของมึง มึงอย่ากวนตีน กวนตีน ใครใช้ กูเอง แต่ผมขอเตือนความความจริงนะ คุณห้ามเอาไปในนี้นะไม่นั้นมันก็จะยึดแล้วก็พาบินเลย อืออือ อย่าลืมทำแบบนี้ละ แล้วนี่เราก็จะปล่อยชลวด เราจะพาตัวเองไปหรือว่าพาชาวบ้าน คอมเมนต์บอก แม่ พาตัวเองกับชาวบ้าน น้อยชาวบ้านขึ้นก่อนจะดีมีบุญคุณ อะไรวะ ใครชาวบ้าน เดี๋ยวผมสร้างอันนี้เสร็จเดี๋ยวขอนอนก่อนสักแป๊บหนึ่ง รู้สึกอ่อนเพลียแตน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  เอาละเดี๋ยววันเช้าเราก็มาเจอกันเพื่อที่เราจะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์แต่กูลืมใส่หัว เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ใส่ถ่านอะไรเรียบร้อยกันแล้วกันแล้วครับในที่สุดผมก็ได้เอาของใส่ไปเรียบร้อยนี่ผมก่อนแนะนำห้ามเอา ที เอ็น ที นะเอาได้แต่ลูกไฟอย่างนี้ แล้วแต่คุณเลยว่าจะใส่ไปเท่าไหร่แล้วจะเอากี่ลูก เดี๋ยวเราต้องเตรียม สองคน สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ แปมบาเรนกูขึ้นมาได้ไง แล้วมันก็จะสนุกตรงเนี้ย เอาช่วย ตอนตอนที่เจ้าบ้าน มันโดดลงมาตาย มันก็ฮาดีนะ เออแต่ มันก็มีเขตสิ้นสุดนะไม่ใช่ว่ามันจะไปแบบเรื่ม แต่เราให้เขาสนุกทำไม แทนที่เราจะสนุกด้วย กูเล่นด้วย เออ ไม่ว่าจะเป็นเอาชีวิตรอดหรือ survivor หรือสร้างสรรค์มันก็ได้หมด แต่มองอยู่บนนี้สบายใจจริง นี่ก็แปลว่ามัน ถึงกินที่สุดแล้วเดี๋ยวผมจะให้รู้ว่ามันสามารถวางขึ้นมาได้แค่ หนึ่งสองแปดเท่านั้น ถึงแม้ว่าคุณจะขุดแบบ รัวๆนะ คุณขุดไปที่ที่สุดแล้วคุณวางไปไปมามามันก็ถือว่าเราวางเป็นหนึ่งสองแปด อือ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบมากๆกด subscribe ถ้าอยากให้เพื่อนดูด้วยก็กดแชร์เอาไป เออไม่ว่ากันเด้อ